ได้ปูนสอง
ครับ
แดงแดง
สองกระสอบ ถอยมานี่บ่
จ้าต้องถอยมานี่เด้อ
โอเค เพราะว่าจะซื้อหินด้วยไง ซื้อหินนี่อันขายเป็นคู่ได้บ่
หินเป็นคู่ละคู่ละสิบบาทจ้ะ
คู่ละสิบบาทเนาะโอเค
จ้า ถ้าจะเอาใส่กระสอบให้ก็กระสอบซื้อไปละหกบาทแล้วก็ใส่ให้
อ่า อืมเอาใส่คู่ก็ได้ยกขึ้นเทเทเทใส่เลยนะ ครับผม เออ หรือหรือว่าไม่ต้องถอยไปช่วยกันยกเอา
ถอยถอยเอียงมาก็ได้ครับไม่เป็นไร
โอเค
เอาที่สะดวกถอยเอียงมาตรงนั้นแหละ
เออเอา <laughs> จะได้ไม่ต้องถอยมานี่อีกนะเอาหินนะไปไปช่วยเพิ่นยกไป
ไปเลยนะ ที่ครับคุณ
สองกระสอบ
ไปปั่นไม้ไปตลาดทรายเหรอ
เออ
เอาจะไปครับไปละสี่สิบบาท เอาใบเดียว
เออ โอ้แข็งแรงดี
แข็งอยู่แต่หลังๆก็มี
แข็งอยู่เนาะแต่แรงไม่ค่อยมี โอ้ไหวหรือเปล่านะ
ใจเกินมันก็หมดแรง
<laughs> เออไหวอยู่เนาะ เออเอา
เดี๋ยวช่วยสั่งให้เอาสักคู่ครับเอาเอาทรายกับคู่คู่ เอานั่นเลยบ่
เอา
เอามาทำอยู่ทางทางไหน
สักสิบคู่เนาะ
แล้วเตรียมมาทำอยู่ทางไหนต่อเนี่ย
อันนี้ทำห้องน้ำให้แม่
อ๋อครับ
ครับ พอดีว่าแม่เพิ่นย้ายที่นอนก็เลยไปนอนกลางทุ่งนาก็เลยต้องไปทำตามไปทำห้องน้ำให้
แล้วอันนี้จะให้ใส่อะไรเอ่ย
ใส่กระสอบปุ๋ยนะ
ฮะกระสอบปุ๋ยบ่
ใส่กระสอบปุ๋ยอันที่พี่บ้านนะ
เอาเอาเอาจะเอาจะคู่ครับ
เออ เอาสักสิบ
สิบคู่ว่ะก็ต้องเป็นสองถุงคู่กับสองถุง
ครับ อืมสิบคู่สองถุงเนาะเออ สิบคู่ไหวอยู่
พ่อสิบถุง
พอ เราเซทรายเยอะๆเอา นี่ก็ไปเอาทรายอยู่ข้างทางมา
อืม
พอได้อยู่
เซฟมีทรายตรงไหนก็ตักเอาไปรด
ใช่
ก็เซฟเราเนาะ
เซฟเรา
ตักตรงนู้นก็ได้เถอะ
เออเอา
แต่ก่อนผมทำงานนี่นะ
อะไรนะเอาหินเอาหินใช่ไหม
ไม่ใช่ เออ
จับเอาหิน
อยู่เทียบไปถุงละสี่สิบบาท
อ่า สี่สิบสี่สิบบาทมันยี่สิบโลตัวนั้นเล็กๆน้อยๆยังไม่ถึง
ใส่ใส่เป็นถุงนะถุงสีขาวนะ
อืม
สี่ขา
เอาไปช่วยเพื่อนจับไหม ช่วยช่วยเพื่อนหน่อยเออ ช่วยเฮียเพื่อนหน่อย เออ
เดี๋ยวลองไม่หน่อยนะ
เออ
นี่ทุกท่าน เมื่อกี้ก็ไปตักตรงโน้นได้หน่อยนึงทรายก็โอเคอยู่
สอง
ให้จะเหลือเนาะ ว่าพื้นที่เทมัน ร้อยแปดสิบคูณร้อยห้าสิบเอง น่าจะเหลือๆ
สี่
ถุงละห้าบ่
ครับ
ถุงละห้าบ่
ถุงละห้าโลถุงใส่ถุงละห้าคุไม่งั้นจะยกไม่ไหว
เออ
อันนี้มันคุห้า
ห้ายกแทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็ ได้อ่าลองยกดูดิเจ้าน่ะ ไหวอยู่ป่ะ เกือบไหว
โอ้ไหวไหวไหว
โอ้โห หนักเด้อเนี่ย
โอ้
วางเด้อเอวเสียดีก็
เอวเสียเด้อทีนี้นี่
เออ เอา
เอลเสียนี่ยุ่งเลยนะ
ไปแล้วแกไม่มีเมียแล้วมีปัญหาแล้ว
เราบ่มีเมียป่ะ โอ้ย หาให้เรานะสักคนหนึ่งอ่ะ
เอวเสีย
เฮียได้เธอลองบ้างไหม
เอวมัน
เออ
เอาจับไว้ก่อนนะลูก
อ้าว
เราจับไว้ก่อน
เอวมันเสียตั้งแต่ทำงานอยู่เข็มทองแล้วนี่แหละ
โอ้ยอ่ะ
งานวัสดุก่อสร้างอยู่นี่แหละ
เออ จับไว้ไหนใส่นิดนึง ยกของหนักจนในนี่เลยเนาะ
อ่า
แอลหลังเสียหมดเนาะ
โอ้ เสาเนี่ยเสาสี่เมตรเนี่ยเสาปูนเนี่ย
โอ้
ยก มันมันมีรถเก็บเนาะโอ้ยเอวยังดอกเลย
หมดธรรมดานะ สอง
นี่นะมาซื้อหินนะทุกท่าน
สาม
ยกยกของคนได้ก็ยกอย่าไปฝืน
อืม
รู้รู้อยู่ก็ยกไหว แต่มันละเสียแล้วมัน
โอ้เสียแล้วยาวเลยไหน
เสียแล้วมันยาก
คนละข้าง
นะโอ้รอบนี้เฮียช่วยยกเอา
โอ้ยผมมีเมียมีปัญหาหรอกมีเอวไปผมมีประโยชน์หรอก
โอ้ตัวนี้แห้งหนักกว่าเก่าวะ
เนี่ย
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
โอเค อันมีน็อตยิงหลังคาไหมครับ
ถุงละร้อยแปดสิบห้าบาทเอาให้ร้อยแปดสิบ
มัน มันมันมีแบ่งขายไหม
นี่เลยขายก็มี
มันไม่ได้ใช้เยอะนะ
เอากี่ตัวครับตัวละสองบาท
ตัวละสองบาท
จ้ะ
เดี๋ยวทั้งหมดมัน
ไม่รอดเลยลุง
เอ่อมุงหลังคาสามแผ่น มุงหลังคาสามแผ่น
แต่นี่นิกอยู่ไหนเนี่ยยายนิกอยู่ไหน
แปสาม
ไม่เลยเนาะ
เอ๊ะ
แป
ไม่เนาะ
นะ
เนาะ
หลังคาสามแผ่นแปสามตัวความยาวก็ประมาณ
เออนี่ก่อนต่อชุดกี่หรอ
ร้อยแปดอ่ะสองร้อย
ลืมไปหาหา
ห้าสิบคูณสองร้อย
อืมเฮียกูนะเสียว
ประมาณต้องใช้กี่ตัว
เฮียเปิดดูไอ้กลอนเนี่ย
ห้องน้ำมันไม่ได้ใหญ่มากนะ
ยากมาเนี่ยมาอย่าง
โอเค
เออ
ลองคำนวณดูก่อนครับบ่ต้องรีบบ่ต้องรีบใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิด คิดดูก่อนนะ
จ้า
หนึ่งแผ่น
อันนี้คิดเงินนู้น
หนึ่งสองสามสี่
ได้ปีห้อยเจ็ดสี
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอ็มร้อยเลยงอน
ปีห้อยเอ็มร้อยอ่ะ
สิบสอง
คือเอ็มร้อย
เออ
เอ็มร้อยอะไรเปิดฝาบ่
สิบสอง
เออไม่เปิดฟาร์ม
ไม่
โอ้นึก
กิน
กินแล้ว
ว่าเปิดจะ
ไม่ได้กินไม่ได้
เปิดฝานี่งานเข้าเลยนะ
เอาสี่สิบตัว เอา สี่สิบตัวแล้วกัน
อันนั้นน่ะกินไม่ได้
สี่สิบตัว
ครับ
อันนั้นน่ะ
กินไม่ได้นะตัวนั้นน่ะ
ได้
กินเอ็มร้อยธรรมดาพี่เอ้ยวันนี้ นี่แหละธรรมดาเลย
โอ้มายก
สี่สิบตัว
เห็นเมื่อกี้นี่ว่าไม่เจ็บก็เจ็บเหมือนกันนะ
แน่เห็น
เดาะคือกันนะ
อย่าไปเฮ็ดเลย
ก็แปด
โอ
อย่าไป
สิบบาท้เนาะ
บอสที่ตอนผมให้งานอยู่เทพไม่ได้ยกนี่ได้ลงเลยแต่ว่าถุงหนึ่งสี่สี่ถุงใส่ใส่กระสอบปุ๋ยสี่คุ
ครับโอ้อันนี้ห้าเลย
สี่คุ คุ
นะ
กระสอบละสี่สิบบาท
โอ้
โอเคไอ้เป็ดเนี่ย เห็นเป็นกันยินตายเหมือนกันสี่คุ
ทำห้องน้ำให้แม่ก่อนเดี๋ยวก็ให้ไปทำต่ออีกสองสามวัน
สี่สิบบาท
ครับ
ไปทำบ้าน อันนี้บันโคกบันโคก
ทำอะไรครับ
อ่านะ
โคกเด่นโคกสว่างโคกม่วง
นี่นะบันโคกบันโคกเฮ้านี่นะ
ถุงม่วง ถุงม่วงอ่ะ
บันโคกนี่
โคกสว่าง
วิ
โคก
บันโคก
อ่ะมัน
กลาง
กลางล่ะ
โคกกลางเออ
เออ
โคกกลางโคกกลาง
มันมีโคกกลางโคกม่วงโคก
โคกสว่างโคก
เออ
สว่างมันมีหลายโคกด้วยนี่
สว่างเออแต่นั่นนั่นโคกโคกน้องผือ
เออ
อืม
สามหกสี่หก
สามสี่โคกเด้อ
โอ้มีโคกอะไรๆโคกน้องบัว
ห้าโคกห้าโคก ตำบลมันมีห้าโคกแล้วโมเมนต์แล้วตำบลเรามีสาม
โอ้มีแล้วหลายโคกเลยโคกม่วง
โคกมันอำเภออำเภอ
โคนม่วงโคนม่วงเลยโคนม่วงโคนม่วง
อืม
โคกกลาง
มีตำบลรวมหมดเลยเหรอครับ
สว่าง
ครับผม
ปูนแล้วก็หินแล้วก็น็อต
ครับผมแล้วก็น็อตเนาะ
และเอ็มร้อยกับอันนี้นะคิดกันดูอันนั้นเพิ่นจะโอนจ่ายของเพิ่นกัน
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์มาโอนจ่ายก่อน หมดไปกี่บาท
เอาร้านไปกินผมว่าให้ได้รู้มาปุ๊บปุ๊บ
ยึดแล
ปิดเจอกับเขา
คิดเยอะถาวรเดี๋ยวเนาะ เออมานะนี่เนาะ
นี่นี่ ไอ้นี่ก็ไปอยู่
นะ
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้คิดกับหนูเนอะ
จ้ะ ครับผม ห้าร้อยสิบเอามาห้าร้อยพอ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทท้วน
ได้สแกนตรงไหน
นะตรงเสาเลย
เสา
มันเลี้ยงร้อยเตียนั่นแหละเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่เอาสแกนอย่างเงี้ยนะ
อ๋อโน่นที่สแกนอยู่โน่น
จ้า
มีแล้วตัวหนึ่งมีแล้ว
เรียบร้อยแล้วท่านห้าร้อยบาทถ้วนนะเพิ่นลดให้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนะท่านผู้ชม ไปลุย นะครับน่าจะเพียงพอในการเทห้องน้ำนะ นะครับ หิน สอง นะครับแล้วก็ทรายเต็มกระบะปูน ซึ่งจริงๆผมว่าน่าจะไม่ไม่ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้หรอกแต่ว่าเอาไปเผื่อ หินเนี่ยเราไม่ได้ใส่เยอะเราก็ใส่พอให้มันไม่ให้ปูนแตก ส่วน อ่าปูนเนี่ยอาจจะใช้ได้อาจจะใช้แค่กระสอบเดียว นะทุกท่านอาจจะใช้แค่กระสอบเดียว นะงบประมาณในการทำห้องน้ำของพ่อเนี่ย ก็ผมก็หมดไปน่าจะประมาณพันกว่าบาทแล้วทุกท่าน นะน่าจะประมาณพันกว่าบาทเนาะวันนั้นก็ ซื้อลวดเชื่อมซื้อ เอ่อ น็อตซื้ออะไรก็หมดไปห้าร้อยกว่าบาทนะทุกท่าน นะ โอเคครับผมก็ขออนุญาตเดินทางกลับนะฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ